ฟุบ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 โอ้โห <sighs> ทุกคนครับ ทุกคนเคยเปิดดูคลิปของกินตอนกลางคืนไหมครับ แบบว่าเลื่อน ฟีด IG หรือว่า Facebook เจออะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วมันก็ทำให้เราหิวนะครับ เพราะฉะนั้น วันนี้ผมก็เลยคิดว่าจะมาทำคลิปทรมานตัวเอง
ทำให้คุณสบายแต่จะทำให้คุณมีอารมณ์คิดบอกจิต มีอารมณ์จังเลย
ผมโคตรชอบคิวเตโอป้าเลยนะ
โคตรเลยมามา ว้าวกินเลยโคตรแน่นอะว้าวมันแน่นกว่าล็อบสเตอร์เยอะเลยกลิ่นมันล็อบสเตอร์อะแต่แม่งแบบความนุ่มมันเหมือนกุ้งอะเออ get ปะพวกมึงไม่ get หรอกพวกมึงเคยกินกุ้งเปล่ากูเคยกินกุ้งมาแล้ว
น่ากินเนาะ
อ้าว shit มือกูจะเลือดแตกเลย ว้าว ว้าวโอ้ใหญ่กว่ามือกูอีกอะทุกคนมันหนาเท่าของกูหรือเปล่าไม่รู้ ติดตรง
โห
ไข่จะแบบเป็นก้อนแล้วจะแบบไม่เป็นแบบเร็วๆหยุ่มๆละทีนี้เดี๋ยวเราลองมาชิมรสชาติกันดูนะครับว่ารสชาติเขาจะเป็นยังไงนะครับผมไปกินกันเลยดีกว่านะครับ
ปูไข่ดอง
นะใช้หนึ่งก้อน
อยากกินเหมือนกันนะปูไข่ดองเนี่ยน่ากิน
อ๋อจะเหมือนมีความ
เอ้ยไม่ใช่ปูไข่ดอง
กินซีฟู้ดด้วยนะเห็นเขาบอกว่ารสชาติจะเหมือนปูไข่ดองนะเดี๋ยวลองชิมเลยนะครับ
ไข่ ดองน้ำปลาเฉย
มัวแต่พูดนะไม่ได้กินเลยก็ดีนะพูดมากเนาะ
ๆน่ากินเหมือนกันนะเนี่ย
นะครับ
ไข่ดองน้ำปลาเนี่ย
อุ๊ย
แต่แค่นี้ก็ยังไม่ทำให้ผมหิวหรอกครับ แค่นี้ สบายมาก โหอันนี้โคตรน่ากินน่ะ โหอยากกินมาม่าเผ็ดเลยเนี่ย หิว ปูไข่ดอง โอ้ โอ้ เคยกินปูไข่ดองป่ะแล้วแบบ ตรงกระดองมันอะโคตรอร่อยอะพูดเลยกระดองมันอะอร่อยสุดละ เฮ้ย เฮ้ยกินน้ำก่อน
น้ำจิ้มซีฟู้ดก็อร่อย
โหเขากินทั้งคำเลยอ่ะ โหดูไก่ทอดดิ ไก่ทอดงี้ผมโคตรชอบกินเลยแบบว่าไม่มีกระดูกอะแล้วทอดแบบกรอบๆใส่ซอส หิวเลย เขากินคำใหญ่มาก เอาตะเกียบม้วนเงี้ยฟุบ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  เนี่ยโคตรใหญ่อ่ะ ผมโคตรชอบกินอ่ะกุ้งทอดอย่างเงี้ย
เฮ้ยข้าวแล้วเว้ยแต่คือข้าวมันคือมันเต็มถ้วยจริงๆอะ ข้าวไม่ได้
อันนี้ บางคนอาจจะถามนะฮะว่าตอนนี้เวลาเท่าไหร่นะฮะ ตอนนี้เวลา เห็นไหมเอ่ย สี่ทุ่ม53 นาทีนะ โคตรหิวอ่ะพูดเลย ไม่ไหวแล้ว ขออีกนิดแล้วกัน โหทุกคน ดูลายเนื้อดี โห มันโคตรเยอะอะ น่ากินมาก น่ากินมากน่ากินมาก เฮ้อ ไม่ไหวแล้วฮะ ผมไม่ไหวแล้วทุกคน อันนี้เป็นซูชิโอ้ ผู้หญิงคนนี้เขาแบบปากใหญ่มากอะปากโคตรใหญ่อะพูดเลย เหนื่อยว่ะ หิววะเนี่ย ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว โหปู โหดูถ้วยน้ำจิ้มถ้วยโคตรใหญ่เลย เออ อันนี้น่าจะเป็นกระดูกหมู อันนี้น่าจะเป็นกระดูกหมูนะฮะ โคตรน่ากินเลยอ่ะ หิวเลย โหเขากินทีเดียว3ตัวนะ โหกินโคตร โอ้โห ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วครับท่านผู้ชมผมไม่ไหวแล้ว จะดูก็ดูต่อผมไม่ดูแล้วฮะ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน ผมไม่ไหวละ หิว หาอะไรกินดีกว่า <laughs> พอละ บ๊ายบาย